ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของ Matrix ไปแล้วนะเเราก็ มาพูดเป็นหัวข้อพิเศษหน่อยละกันก็คือหัวข้อของ Tensor เอ่อ Tensor เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเป็น superset ก็คือ Matrix เป็น subset ของ Tensor แล้ว Tensor ก็เป็น mathematical object ที่ที่อธิบาย collection ของสมาชิกก็คือกลุ่มก้อนของสมาชิก ที่มีได้มากกว่า สอง มิติมี สาม มิติ สี่ มิติ หรือกี่มิติก็ได้ ก็เรียกเป็น Tensor แล้วกันเนาะแล้วทฤษฎีของ Tensor จริงๆก็ก็คือมีเยอะมาก แล้วก็มีไปต่อถึง Tensor Calculus หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ผมขอไม่นิยาม แล้วก็ไม่ลงนิยาม ไม่พูดถึงในเรื่องของการคำนวณในเชิงนั้นมาก ผมขอพูดถึงในเรื่องของการเอามันมาใช้เป็นมิติของของค่าที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้แล้วกันเนาะ แล้วไอ้ตัว Tensor เนี่ยจริงๆแล้วก็ สามารถเอามาเก็บข้อมูลในรูปแบบของ array ที่มีมากกว่า สอง มิติ เช่นภาพที่มีสีก็คือพวก อาร์ จี บี หรือเอาเป็นพวกวิดีโอก็ได้ ผมก็เลยยกตัวอย่างมาเป็นภาพนี้แล้วกัน ซึ่งเป็นภาพที่ เป็นภาพง่อยๆ <laughs> เป็นภาพ อาร์ จี บี นะครับผม ซึ่งมีสีแดงเขียวน้ำเงินเหลืองมาเจนต้าแล้วก็ฟ้าเนี่ย cyan เนี่ยแล้วก็มีขาวกับดำด้วยนะ ซึ่งมีพิกเซลเท่ากับ หนึ่งร้อยเนี่ยเอ้ยหนึ่งร้อย พิกเซลต่อต่อหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ต่อต่อช่องนะครับผม แล้วเราจะเอาไอ้ tensor ตัวเนี้ยมาใช้ได้ไง ก็ไอเดียจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือทั้งหมดตรงเนี้ยมันก็เป็นพื้นที่เนาะมันก็มีพิกัดของมันเหมือนกัน พิกัดของมันก็คือตำแหน่งในแนวแกน x แล้วก็ตำแหน่งในแนวแกน y ก็ถ้าเป็นภาพตัวนี้เนาะ แกน x ก็คือ ศูนย์ ไปถึง สี่ร้อย แกน y ก็คือ ศูนย์ ไปถึง สองร้อย แต่ถ้าเป็น image เนี่ยเขาจะใช้ พิกัด ศูนย์ ศูนย์ อยู่ด้านบน ซ้ายบน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ศูนย์ ไปถึง หนึ่งร้อย ในเชิงนี้ แล้วก็ ศูนย์ ไปถึง สองร้อย ศูนย์ ไปถึง สี่ร้อย นะ ซ้ายไปขวาคือ ศูนย์ ไปถึง สี่ร้อย แล้วก็ ศูนย์ ถึง สองร้อย คือบนลงล่าง แล้วก็ในแต่ละพิกัดมันก็จะมีค่า อาร์ จี บี ซึ่ง R นะครับ ก็จะมี มากสุด รู้สึกว่าอันนี้จะสเกลเป็นเต็มหนึ่งนะครับผม อย่างเนี้ย อาร์ จี บี ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็คือตัว R เป็น ศูนย์ ตัวเขียวเป็น หนึ่ง แล้วก็ ตัว B คือ blue ใช่ไหม blue ก็เป็น ศูนย์ อันนี้จะมี blue อย่างเดียว red ก็คือ R ก็เป็น ศูนย์ green ตัว G ก็เป็น ศูนย์ นะ blue เป็นเป็น หนึ่ง อย่างสีขาวเนี่ยก็คือ พิเศษหน่อยก็คือเป็น หนึ่ง หมดเลยทุกตัวนะครับ ก็คือ red เป็น หนึ่ง green เป็น หนึ่ง blue เป็น หนึ่ง อันนี้ก็รู้สึกสีเหลืองเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่า magenta นะครับ สีสีชมพูก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ cyan จะเป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สีดำจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็คือแต่ละอันน่ะแต่ละพิกเซลมันจะบอกทั้งหมด สาม ค่า อ่ะแปลว่า ในนอกจากนอกจาก สอง มิติแล้ว นะครับนอกนอกจาก นอกจาก สอง มิติที่เราต้องบอกในเรื่องพิกัดแล้ว ก็ต้องมีอีกมิติหนึ่งด้วย ที่ที่มีอยู่ สาม ค่าด้วยกันที่ต้องบอก เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น สาม มิติแหละ เป็น สาม มิติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูงงนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนออกมาให้ละกันว่ามันเป็นเท่าไหร่ โอเค ผมก็จะเขียนออกมาเป็น ช่องแล้วกัน มันบางช่องมันจะมีค่าเป็น หนึ่ง ใช่ไหมผมก็จะใส่เป็นตัว O ผมขออนุญาตใช้ตัว O แล้วกัน ที่จริงไม่ควรใช้แต่ว่าใช้ไปมันจะได้ดูชัดเจนหน่อย อ่ะ O ของผมเป็น matrix หนึ่งก็คือเป็น matrix ที่มีสมาชิกเป็น หนึ่ง คราวนี้ผมใส่ ร้อย แค่ตัวเดียวเพราะว่ามันจะสร้างขึ้นมาเป็น matrix จัตุรัสที่มีขนาด ร้อยคูณร้อย ซึ่งใหญ่มาก ผมขออนุญาตไม่พิมพ์ออกมานะครับผม มันใหญ่มากเลยนะ เพราะฉะนั้นใน workspace ผมจะสังเกตว่ามันเป็น ร้อยคูณร้อย แล้วสมาชิกแต่ละตัวเป็นเป็น หนึ่ง หมด แล้วก็มี matrix ศูนย์ด้วย ศูนย์ ของผมก็คือเป็นตัว Z ก็คือเป็น ร้อย เหมือนกัน ใช้เป็นตัวเดียว เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น matrix ที่มีศูนย์ทั้งหมดเลย ร้อย ค่า เอ่อ ไม่ใช่ ร้อย ค่า ร้อยคูณร้อย ค่า นะครับผมมากด enter ไป มันก็จะได้ตัว Z ออกมา ทีนี้ผมอาจจะสร้าง เป็นคล้ายๆกับช่องช่องแล้วกัน เป็นช่อง R G แล้วก็ B เป็นช่องสัญญาณ ก็คือตัวนี้ R ของผมนะ ใช้เป็นตัว O แล้วก็ Z Z O แล้วก็ O O Z Z แล้วสาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าจำถ้าจำได้เนาะไอ้นี้ก็คือแถวด้านบน สี่ตัวบนก็คือ O Z Z O สี่ตัวด้านล่างคือ O O Z Z เพราะด้านบนเนี่ยมีค่า R ก็คือค่า red เป็น หนึ่ง อันนี้เป็น หนึ่ง นะ red เป็น หนึ่ง อยู่แล้วสีแดง green ไม่มี red เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์ blue ไม่มี red ด้วยเป็น ศูนย์ แต่ white มี red ใช่ไหม white white คือสีสีขาวเนี่ย white มีใช่ไหมสีขาวมีก็เป็น หนึ่ง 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 ใช่ไหมค่า อาร์ จี บี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น หนึ่ง ส่วนสีเหลืองเป็นการผสมระหว่างสีแดงกับสีเขียว เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี หนึ่ง อยู่มีสีแดงอยู่ สีชมพูก็ผสมระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นมี หนึ่ง อยู่ ส่วนสีฟ้าไม่ใช่ สีฟ้าคือเขียวผสมกับน้ำเงินไม่มีแดงเลยก็เป็น ศูนย์ แล้วก็สีดำแน่นอนคือไม่มีสีเลยก็เป็น ศูนย์ โอเค ถ้าผมพูดในเชิงของสีแดงมันคือครบแล้ว แล้วถ้าทำแบบนี้เราก็จะได้ อ๋อ งั้นถ้าเป็นสีเขียวล่ะ สีเขียวก็เป็น Z O Z O ใช่ไหม Z O Z O แล้วก็ตามด้วย O Z O Z ไม่มีปัญหาก็ทำแบบเดิม หลักการก็หลักการเดียวกัน ถ้าค่อยๆดูนะ มันก็ make sense เพราะว่า อ่ะ แน่นอน ถ้าบนสุดเนี่ย สีแดงไม่มีสีเขียว เพราะมันเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่มีสีเขียว สีเขียวเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์ นี่เต็มๆเลย เขียวต้องมีเขียวแน่นอน แล้วก็ blue ของผมเนี่ยก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสีสีขาวก็คือต้องมีสีเขียวประกอบอยู่ด้วย เพราะว่า สีขาวก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ส่วน ที่ผมใช้เป็น หนึ่ง เพราะมันเต็ม หนึ่ง นะ มันสเกลเป็น หนึ่ง มันไม่ได้สเกลเป็น สองห้าห้า แบบที่หลายคนอาจจะเข้าใจ ในนี้มันสเกลเป็น หนึ่ง ก่อน ส่วนอันนี้ อ่าเป็นสีเหลือง สีเหลืองคือผสมสีเขียวด้วยก็เป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็เลยเป็น หนึ่ง ตรงนี้ก็คือเป็น O ตัวนี้ ส่วน ไอ้สีชมพูไม่ได้มีสีเขียวผสม เพราะเป็นสีแดงผสมกับน้ำเงิน ก็เลยเป็นก็เลยเป็นศูนย์ก็เลยเป็น zero ส่วนสีฟ้าอ่อนก็คือเป็นเขียวผสมกับน้ำเงิน ไม่เขียวแน่นอนก็เลยเป็นเป็นหนึ่งสุดท้ายสีดำคือไม่มีก็เป็นเป็นศูนย์นะครับก็ make sense อยู่อ่ะ ทำแบบเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสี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 อะไรนะ สีน้ำเงินใช่ไหมครับ เป็นของตัว B เป็นสีค่า B กันไม่ใช่สีน้ำเงิน แต่ว่าเป็นค่า B ก็คือค่าของ blue ใน อาร์ จี บี นะครับผม ส่วนสีก็แล้วแต่ช่องว่าเป็นสีอะไร เนาะอันนี้ผมขอไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดของตัวสีน้ำเงินแล้วกันนะ เพราะมันหลักการเดียวกัน ทีนี้มันเป็น คือ A R เป็น matrix ใช่ไหมก็คือมีทั้งความมีทั้งจำนวน แถวแล้วก็มีจำนวนคอลัมน์อยู่ แล้ว อาร์ จี บี ก็คือเหมือนกับมันเป็นช่องของมันเองอ่ะเราก็เอา R G กับ B มาซ้อนกันได้ ทีนี้เราซ้อนเป็น สาม มิติจะทำยังไง มันจะมีวิธีการทำอยู่ ผมจะใช้ i เป็นตัว image แล้วกันเนาะเป็นตัวภาพของผม แล้วก็ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า cat ไอตัวนี้ไม่ได้แปลว่าแมวนะครับ มาจากคำว่า concatenate คือการเอามาต่อกัน อันนี้เราสามารถเอา matrix มาต่อกันได้แบบในแนวแบบในแนวตั้งก็คือเอาด้านบนมาต่อกันด้านล่าง matrix เอามาต่อกันได้มีปัญหา แล้วก็หลายครั้งเนี่ยอย่างที่ผมเห็นเห็นผมอยู่ทำอยู่เนี่ยก็คือการเอา matrix O มาวางไว้ข้างขวาของเอ๊ะมาวางไว้เป็นข้างซ้ายของ matrix Z คือเอา Z มาต่อทางข้างขวาของ O แล้วก็ Z มาต่อทางข้างขวาของ Z อีกทีหนึ่ง การเอามาต่อแบบนี้คือการ concatenate เหมือนกัน แต่นี่เป็นการ concatenate ใน มิติที่สอง โอเคไหมครับ ก็คือเอามาวางไว้ข้างๆกัน ถ้า concatenate ในมิติที่ หนึ่ง คือเอามาไว้ขึ้นบรรทัดใหม่ อันนี้คือ concatenate ก็คือไอ้ทั้ง collection หรือกลุ่มก้อนของ O O Z Z เนี่ย เอามา วางต่อกับ O Z Z O ด้านบนตรงนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการ concatenate เหมือนกัน จะเห็นว่ามันมี combination หรือการการเอามาต่อกันในรูปแบบของทั้งวางข้างๆกันก็มีวางบนล่างก็มี แต่ถ้าเป็น สาม มิติมันไม่ได้ซ้อนแค่บนล่างหรือซ้ายขวาอย่างเดียว มันมีความลึกเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเอามา concatenate หรือเอามาวางต่อกันในมิติที่ สาม วิธีเขียนนะครับ คือใช้ฟังก์ชัน cat ตัวนี้ ตามด้วยเลขของมิติที่จะเอามาวางต่อกัน ในกรณีนี้ผมจะเอามาต่อกันในมิติที่ สาม แล้วก็ R G แล้วก็ B แล้วกด enter คราวนี้มันอาจจะมันมันอาจจะหนักนิดหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ matrix I ของผมนะ เวลาปริ้นออกมามันจะค่าเยอะมาก มันจะมีขนาดเท่ากับ สองร้อยคูณสี่ร้อยคูณสาม สองร้อยคูณสี่ร้อย คืออะไร นั่นก็คือขนาดของภาพเรา ส่วน สาม ก็คือค่า R G แล้วก็ B ถูกไหมครับ อ่ะแล้วบางคนบอกเอาไปใช้งานจริงทำยังไง มันจะมีฟังก์ชัน image อยู่ แล้วก็เอาค่า i มา เนาะแล้วก็จริงๆแล้ว ผมปิดอันนี้ไปก่อนนะ พอพิมพ์อันนี้ออกมา มันก็จะ มันก็จะ plot ออกมาให้เลยนะครับ เป็น image ออกมา แล้วสีมันก็จะตรงตามที่เราวางแผนไว้ นะครับ บางคนก็อาจจะอยากทำให้มันเป็นจัตุรัสหน่อยหรือเท่ากันหน่อยก็ อาจจะใช้ image แล้วก็อาจจะใช้ฟังก์ชัน axis equal เงี้ยก็ได้ ได้เหมือนกัน มันก็จะออกมาจัตุรัสหน่อย แล้วก็อาจจะจัดรูปหน้า plot ให้มันเท่ากันหรือยังไงเงี้ยก็ก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเทคนิค ไม่ใช่เรียกว่าเทคนิคก็เป็นคอนเซปต์ของการทำ Tensor ก็คือแบบเป็นเป็น array หลายมิติที่มันมากกว่า สอง มิติเป็น สาม มิตินะครับผม ถ้าอยากจะทำเป็นวิดีโอขยับได้จริงนั่นก็ปาไป สี่ มิติแหละ เพราะมันมีเรื่องมิติของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับผมก็น่าสนใจมากเนาะแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะเอาไอ้ตัว matrix เนี่ยเอามาบวกลบคูณหารหรือเอามาทำอะไรกันได้บ้างนะครับ